ครับขณะนี้แปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับ แปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีหลวงตาบุญชื่นท่านก็ได้เวลาจาริกธุดงค์มุ่งหน้าต่อแล้วนะครับ ซึ่งท่านพักเท้าเมื่อกี้ก็ประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ครับท่านได้จาริกธุดงค์มุ่งหน้าต่อแล้วนะครับ พี่น้องนะครับเด็กๆที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก วัดศรี ทรายมูลนะครับ พี่ถอดหมวกด้วยนะครับพี่ บอกได้เลยพี่ บอกบอกท่านหน่อย ถอดหมวกรับพรนะพี่นะ
จับน้ำด้วยครับจับน้ำด้วยครับ ถอดหมวกด้วยครับ
ถอดหมวกรับพรนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ ด้านหน้าเปิดได้เลยครับด้านหน้าเปิดเลยนะครับ ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนยามเช้านะครับนี่ก็
ถ่ายรูปห่างๆนะครับข้างหน้าครับเปิดด้วยครับเปิดทางด้วยครับข้างหน้าครับ
ข้างหน้าเว้นไว้นะครับ
ยกได้ยกครับยกได้ยก ซ้อนซ้อนกันครับซ้อนกันไว้
นะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศยามเช้านะครับญาติธรรมนะครับหลังจากหลวงตาท่านพักเช้าช่วงเช้าแล้วนะครับเนี่ยท่านก็จาริกธุดงค์มุ่งหน้าต่อ นะครับนี่ก็พี่น้องญาติธรรมที่ท่านมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่นนะครับ
สาธุครับสาธุ
คุณแม่จับรวมกันไว้นะครับ
มือแต่น้ำ
จุดนี้ซ้อนกันไว้นะคุณแม่นะ ซ้อนกันไว้เลยจับไว้ได้เลยจับรวมกันได้เลยครับ นี่นะครับถ้าเราเปิดไว้มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับจะโล่งส่วนพี่น้องท่านไหนที่ท่านอยากถ่ายภาพท่านก็จะถ่ายได้นะครับเนี่ย
ยกน้ำขึ้นเลยครับ
ได้ยังคุณแม่ ถ้าถ่ายได้แล้วหลบเลยนะคุณแม่เนอะหลวงตามาถึงแล้วนะครับ
ครับข้างหน้าไม่ได้
<laughs> เอาด้านข้างคุณแม่เอาด้านข้างเนาะ ถ่ายด้านข้างนะครับ
จับน้ำ
สิบสี่พรรษาเนี่ย สิบสี่ สิบสี่ผมผมสอบถามสิบสี่พรรษาครับ พระเจ้าสิบสี่พรรษานะครับ ท่านมารอต้อนรับหลวงตาบุญชื่นนะครับ สิบสี่ครับหลวงตา
ของเพื่อนถวายนี่ของใครเพื่อนยังไม่ถวายแต่ของใคร ของเพื่อนถวาย
ที่เหลือนั่งลงครับผม นั่งลงครับนั่งลงก่อนครับผม
ก่อนนะครับนะ
อ่านั่งลงทั้งหมดเลยครับ
อย่านอบน้อมเคารพต่อกันนะครับ
อย่ายืนนะครับอย่ายืน
น้อยจับน้ำผึ้งน้อยน้อยจับน้ำผึ้งเนี่ยมาแล้วครับมาแล้วครับจับน้ำผึ้งเลย โอ้เข้าใจเอามาแล้ว
ช้าครับช้าระวังแสบ
นะพระอาจารย์ท่านพระอาจารย์ท่านสิบสี่พรรษานะครับซึ่ง
ข้างหลังนั่งลงผู้หญิงนั่งลงหลวงตากราบ
นั่งลงพี่นั่งลงคนไหนก็แล้วแต่นะครับนั่งลงทุกคนเลยนะครับ
กราบนะครับหลวงตากราบนะครับ
หลบนะครับอย่าไปใกล้หลวงตานะครับข้างหน้าท่านกราบนะข้างนี้ทางนี้นะครับ แม่ผู้หญิงอ่ะคนนั้นนะครับนั่งหลบหลบหลบหลวงตากราบท่านกราบ
ผู้หญิงผู้หญิงอยู่ตรงตรงข้างหน้านะหลบเลยครับ
ครับสาธุครับ
สาธุสาธุครับผม นะครับ ถ่ายได้ไหมล่ะพี่ถ่ายทันไหม ครับเอาด้านข้างเด้อหาจังหวะเอาพี่นั่นแหละ
จับเลยครับของที่จะถวาย
ครับก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับยายทำเนาะที่ผมถ่ายทอดให้ยายทำของเรารับชมไปตลอดเส้นทางนะครับ โอ้อันนี้พี่น้องยายทำมี ฟักฟักเขียวครับ ฟักแฟงนะครับเนาะฟักเขียว นะครับฟักเขียวนะครับ
พูดมาได้ละ
นะครับซึ่งบรรยากาศด้านหน้านี่พี่น้องญาติธรรมก็คงเยอะเยอะมากครับเยอะมาก อีกห้าร้อยเมตรก็จะเข้า ผ่าอำเภอเชียงดาวแล้วนะครับญาติธรรมที่อำเภอเชียงดาวก็คงจะเยอะมากนะครับเนาะ
เก็บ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 
เตรียมพร้อมเลยนะครับเตรียมพร้อมเลยพี่ ครับหลวงตามาพี่จับไว้นะไม่ต้องยกหรอก ครับหลายอย่างนะครับจับไว้ได้เลย
อ้าวนี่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 
โอ้ เอฟ ซี ตั้มดั้มซิ่งสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
มาเสียงจากไหนวะ
ผมก็หาเสียงผมผมก็หาเสียงผมเหมือนกันแหละคุณแม่ แม่เปิดไว้ดูรอเลยนะครับเนี่ย มาในมาเชียงดาวนะครับมา ทางนี้นะครับยายทำ เยอะมากนะครับ เอฟ ซี ตั้มดั้มซิ่งก็ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณแม่คุณลุงคุณป้ายายทำทุกท่านทุกคนเลยที่ท่านติดตามและชม
ยกแล้วครับยกนะครับ
เตรียมยกน้ำนะครับ ท่านเปิดดูได้ยินแต่เสียงผมก็หันหาเหมือนกันนะครับยายทำเนาะก็ทักทายกันได้นะครับ ทักทายผมได้ครับยายทำทุกท่านทุกคนนะครับถ้าเจอนะครับเนาะ อ่าเตรียมยกไว้รอเลยนะครับ <laughs> อ่า เนี่ยถ้าเราเปิดช่องมันก็จะแบบนี้เนาะมันจะมองด้วยสวยด้วยพี่น้องถ่ายภาพก็จะถ่ายได้ด้วยนะครับ
จะถ่ายก็ถ่าย
อ่าคนถ่ายก็ถ่ายได้ครับ
ยังไปทั้งสองแพ็คครับ
คนถ่ายยังให้อยู่ฝั่งนู้นอันนั้นนะ
ครับ
พวกที่ถ่ายรูปไปจะ
เตรียมยกเลยนะพี่นะเตรียมยกขึ้นครับเตรียมยกขึ้นเลย ครับ ครับนี่ถ้าไม่มีคนมุงข้างหน้าผมก็สามารถจับภาพได้สวยนะครับนี่ เวลาญาติธรรมท่านอยากจะได้ภาพท่านนะครับตอนที่หลวงตาข้อหัวก็จะได้ภาพที่ออกมาสวยๆงามๆนะครับเนาะ นะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศยามเช้านะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เก้านาฬิกาหกนาทีแล้วนะครับ
ครับยกขึ้นเลยครับ
เก้านาฬิกาหกนาทีนะครับสวัสดีทุกๆท่านทุกๆคน อ่า
สาธุด้วยครับสาธุด้วย
อ่า โรงเรียนศิลวีนะครับ นะครับจุดนี้เป็นโรงเรียนนะครับ
สาธุด้วยครับสาธุด้วย
อ้าว แล้วข้างหลังล่ะครับ
คิดเป็นคิด
อ๋อข้างหลังเป็นคริสต์ อ๋อข้างหลังเป็นคริสต์ครับโน่นะครับ
ข้างหน้าเป็นพืช
ข้างหน้าเป็นพุทธครับ
แล้วผมสงสัยว่าทำไมต้องให้มายืนดู
อ้าวเขาก็อยากดูเขามีตาเขาก็อยากดู
ร้อนอ่ะ
จับน้ำเลยจับน้ำถวายแล้วครับจับน้ำถวายแล้วครับ
ยกน้ำขึ้นเลยครับยกน้ำขึ้นเลยครับ
ข้างหลังเป็นเด็กๆที่
เอามือแตะได้ครับสองแพ็คเรามือแตะเลยครับ
นับถือศาสนาคริสต์นะครับ
วาง
ส่วนด้านหน้าที่นั่งรอนี่ก็เป็น
สองแพ็คแตะไว้
ศาสนาพุทธนะครับ
สองแพ็คแตะไว้ไม่ต้องยกก็ได้ครับมันหนัก
จับไว้ได้คุณครูจับไว้ได้นะครับจับน้ำก่อนครู อ่ะ ฮะ
จับน้ำเลยครับ
ครูครู เออ เปิดนะพี่นะเปิดไว้ก่อนนะครับด้านหน้าเนาะ เปิดช่องด้วยนะครับ
ก้มมาข้างหลังก้มมาเลยนะครับข้างหลังก้มออกมาเลยนะครับ อ่าข้างข้างหลังก้มมาเลยนะครับข้างหลังก้มมาเลย สาธุแรงๆครับสาธุ
อาสาธุเร็วหลวงตาบอกว่าสาธุเลยครับ
สาธุด้วย
สาธุนะครับ
นักเรียนหมวดแดงแล้ว
โรงเรียนศิลวีนะครับมาถึงหน้าโรงเรียนศิลวีนะครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนยามเช้าครับ มีแอคท่าด้วย <laughs> เออ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสวัสดีครับผม